ขอกราบสวัสดี คนดูที่น่ารักกันทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับผม เบส THEBES เกมเมอร์อีกเช่นเดิมเช่นเก่านะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม carparking นะครับ วันนี้คือเกม carparking เขาเปิดให้อัปเดตแล้วนะทุกคน ใครที่ยังไม่อัปเดตก็ไปอัปเดตนะ มีรถใหม่เข้ามาประมาณหกคัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ ไป มีอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวผมจะมาดูพร้อมคนดูเลยครับ วันนี้ มีรถคันใหม่เข้ามากี่คันเนี่ย เฮ้ย นี่ไงทุกคน เอฟ วัน โอ้โห แต่ราคาอย่างแพงเลยทุกคน สี่ร้อยเลยเหรอ โอ้โห เกือบห้าร้อยอ่ะทุกคน ไหนมีคันไหนอีก ที่อันนี้มีคันไหนอีก นี่ไงทุกคน นี่ไง นี่ไง แลมโบ อุ้ย อย่างสวยอ่ะทุกคน อย่างสวยนะ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ อุ้ย สวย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  เฮ้ย นี่ไงแมคคาเรน อู้ห้าร้อยทองเลยเหรอเนี่ย แมคคาเรนตัวเนี้ย เฮ้ย สวย เฮ้ย เท่นะทุกคน นี่ไง ตัวที่ผมอยากได้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวสักคลิป เดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวให้คนดู คันนี้แรงไม่แรง เอาไว้ปีนเขานะคันนี้ คันนี้ได้มาใหม่ไปวะ มีแค่นี้เลยครับทุกคน หรือมีตัวไหนบ้าง อันนี้ก็มาใหม่นะคันนี้ดูทรงนะ ไม่ไม่เคยเห็น เฮ้ยเนี่ย คันนี้มาใหม่หรือเปล่าเนี่ยทุกคน ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ โอ้ยเดี๋ยวผมจะซื้อ คันที่ผมซื้อได้ก่อนนะ คือคันนี้นะ แลมโบคันนี้ทุกคน นอกนั้นผมไม่มีตังค์ซื้อไง อัพเครื่องไปเลย อุ้ย อัพเครื่องสี่แสนได้ด้วย อัพไปเลย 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 อัพให้หมดไปเลย ใครที่ยังไม่อัปเดตก็ไปหาอัปเดตนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปทดลองในเกมด้วยนะ เขาว่าในเกมอันนี้ไง เขาว่าในเกมมีรถมีอะไรวะ ที่ลากอะที่ลาก ที่ลากรถอะทุกคน เพราะว่าในเกมเป็นแบบที่ส่งของอะเออ นั่นแหละ มีล้อใหม่ด้วยนะเข้ามาเนี่ย ใช่ป่าวะ มีล้อใหม่มีวะที่เข้ามาวะ เอ้ยอันนี้ โอ้อันนี้มีละ อันนี้เฮ้ยนี่หรือเปล่าทุกคน ไม่เคยเห็นนะพวกเนี้ย นี่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่มีล้อใหม่ปะเนี่ยไม่มีล็อกดูทรงนะ หรือว่ามีเอ้ยนี่ไงล้อใหม่นะเนี่ย เฮ้ยทุกคนล้อใหม่วะทุกคนดูดิ ล้อใหม่วะเฮ้ย สีดำ ข้างในสีขาว ล้อแลมโบต้องแบบไหนวะทุกคน นี่หรือเปล่าล้อแลมโบ ไม่ใช่ตัวนี้ปะ ตัวนี้สิเอ้ยนี่เปล่า เอาเป็นแบบ ดำเลยปะ อย่างนี้เท่ปะเนี่ย ล้อแลมโบเอ้ยเท่เลยนะครับทุกคน เฮ้ยสีนี้ก็เท่แล้ววะผมว่านะ ว่าสีนี้ก็เท่แล้วนะ เฮ้ย แลมโบมันต้องประมาณแบบ นี่ทุกคน โคตรเฟี้ยวผมว่าเฟี้ยวอยู่นะสีทอง เป็นสีฟ้าก็ได้นะ เดี๋ยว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 ผมมาก่อนปั๊บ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  เฮ้ยเท่เลยนี่ มันต้องโหลดเดี๋ยวโหลดต่ำนิดนึงนะทุกคน รอเอาเข้าประมาณนี้พอนะ ต่ำประมาณนี้พอนะ ต่ำเกินเยอะโอ้โหอย่างสวยเลย ไปเข้าเกมกันเลยทุกคน เขาว่ามีรถลากด้วยนะ แบบส่งของ มาครับทุกคนเข้ามาในเกมแล้วตอนนี้ โอ้แหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับก่อนนะทุกคน ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวปรับให้ขี่ได้ก่อนเออนี่ไม่ค่อยแหลก ไอ้ผมดูก่อน มันว่าเขาว่าอยู่ในโทรศัพท์นะ ใช่ปะเนี่ยนี่ไงทุกคน นี่ไง เออเดี๋ยวดูระยะทางตัวไหนไกลปะเนี่ยอู้ไกลไกลไกลอยู่ไกลอยู่ เออนี่นี่เอาตัวนี้ตัวนี้ ไปครับทุกคน ไหนวะรถลากวะ อุ้ยทุกคนมันแหลกอะโทษทีนะครับ มันแหลกมากอะคนเยอะคนเยอะ ผมเล่นในโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ผมมันแหลกอยู่แล้วไง ไหนวะ ไหนอะพ่วงอะ ไหนที่เป็นพ่วงอะเอ้ยนี่ไงทุกคน มันทำไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ยค่อยไปเอาได้เนี่ย ถอยหลังเหรอ อุ้ยทำยังไงวะทุกคน เฮ้ยได้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยทุกคนได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วทุกคน เออได้แล้วอะเดี๋ยวผมขอวาร์ปออกไปเลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยของตกเอิ่มของตกอะทุกคน เฮ้ยของตก ไปครับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเฮ้ยของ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 อย่าตกเดี๋ยวของ แล้วไปส่งกันเลยครับไปส่งกันเลย อุ้ยของตกว่ะเฮ้ย อู้ต้องไปกลับไปเก็บของอ่ะเออโอ้โหทุกคน อู้สุดยอดว่ะ ถ้า ห้ามทำให้ของตกหรอวะ อุ้ยกลับไปเก็บของไม่ได้ด้วย โอ้งั้นไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราไปค่อยๆไปครับเรา เราจะค่อยๆไปเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะ มาอีกปรับมาอีกเออประมาณนี้แล้วทุกคนไป มาอีกได้ปะ ปรับมาอีกได้ปะเนี่ย เอ้ยปรับไม่ได้วะไม่เป็นไรไปแค่นี้แล้วทุกคน แต่ลองจะไปส่งดูไกลปะเนี่ย ไม่ค่อยไกลขนาดไหนข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยลัมโบคันนี้ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับเอาเครื่องสี่แสน อุ้ย เอ้ยดิฟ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 เอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ดิฟว่ะทุกคนเฮ้ยเบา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  เฮ้ยดิฟว่ะดิฟว่ะเฮ้ยเอาเอาผมขี่มาผิดอ่ะตรงไหนวะ ถูกปะเนี่ย ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ เฮ้ยทุกคนทำไมไม่เห็นอ่ะ เอ้าไม่เห็นวะ มันส่งตรงโอ้นี่ไงโอ้โห กว่าจะเจอ เออได้ว่ะทุกคนได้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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหอัปเดตเกมใหม่เออผมว่าไม่ค่อยแหลกขนาดไหนนะเนี่ยถ้าไม่มีไม่มีคนไม่ค่อยแหลกเลยนะเนี่ย แลมโบก็แรงได้อยู่ใช้ได้อยู่ เออผมก็มี มาทำให้ทุกคนดูแค่นี้แหละ ใครที่ยังไม่อัปเดตก็ไปหาอัปเดตลัสเดอร์ครับไปหาอัปเดต ใครที่มีรถก็ บริจาคให้ผมก็ได้นะ ไม่มีเงินซื้อไม่มีตังค์ช่วงนี้ เออ มีแค่นี้อ่ะทุกคน อัปเดตมาก็สนุกขึ้นอยู่นะทุกคน ได้อยู่ รถโอ้โหแลมโบก็สวย โอ้ผู้ติดตาม จะถึงสองร้อยแล้วครับทุกคนประมาณเจ็ดสิบกว่าจะถึงสองร้อยแล้ว ดันช่วยผมหน่อยเถอะฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดไลค์ไม่ยากหรอกกดครั้งเดียวพอนะทุกคนกดครั้งเดียวพอ เดี๋ยวผม จะมาทำคลิปสนุกสนุกให้พวกทุกคนดูไปเรื่อยๆครับตลอดเลยครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับ